M-Dear เป็นแบรนด์เวชสำอางมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ บางคนอาจจะมองว่าราคาสูง แต่เนี้ยมันคือการลงทุนให้กับผิวของเขา เราเลือกใช้สารสกัดที่ได้รับรางวัลโนเบล ว่ากันง่ายๆก็คือจะไม่มีการ overclaim เกิดขึ้น ออเดอร์ของเราเพิ่มขึ้นเป็น ห้า เท่า เรามีปัญหาเรื่องการขนส่ง แต่หลังจากที่เราเปลี่ยนกลับมาใช้ Kerry Express อีกรอบหนึ่ง เราเริ่มรู้สึกเลยว่าเนี่ยมันคือฟ้าหลังฝนสำหรับ M-Dear ครับ Kerry คือ Express ที่ดีที่สุดณเวลานี้สำหรับแบรนด์ M-Dear ในประเทศญี่ปุ่น วางจำหน่ายมาแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ สิบหก ในโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกผิวหนังกว่า สองพันสี่ร้อย แห่งทั่วประเทศญี่ปุ่น ความพิเศษของผลิตภัณฑ์ M-Dear เกิดขึ้นตรงที่ว่า หนึ่ง ผลิตภัณฑ์เราสามารถเข้าได้กับผิวอย่างอ่อนโยน สอง ช่วยเสริมกระบวนการผลิตเซลล์ผิวใหม่ตามธรรมชาติ item ที่ขายดีที่สุดเป็นผลิตภัณฑ์กันแดด item ถัดมาก็คือ Renew Serum เป็นพระเอกเป็น Signature Serum ของ M-Dear เลย ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าที่ใช้เจ้า Renew Serum เป็นผู้ที่ไปทำหัตถการทางเลเซอร์มา พอมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ M-Dear จะได้ผิวที่ดูอ่อนเยาว์ รอยแผลที่เกิดจากเลเซอร์ครับก็จะสมานไวขึ้นสำหรับราคาสินค้าเริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึงราคาตัวที่สูงที่สุดอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ เคอรี่เป็นแบรนด์ Express เอกชนที่ M-Dear เลือกใช้ตั้งแต่ต้นครับ ต้องบอกว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมา เราเองก็ต้อง cost down ในช่วงนั้น แล้วหนึ่งในสิ่งที่เรามองหาก็คือ Express เจ้าใหม่ที่สามารถช่วยเราลดต้นทุนได้ จากที่เราเคยลองผิดลองถูก ก็มีทางปัญหาไม่ว่าจะเป็น tracking track ไม่ได้ก็มีสินค้าจัดส่งไม่ตรงเวลาก็มี หรือแม้แต่กระทั่งสินค้าที่ถูกจัดส่งไปเสียหายก็มี ซึ่งสิ่งที่พูดมาพวกเนี้ยเมื่อเทียบกับต้นทุนที่เราพยายามจะลดลงมูลค่าของความรู้สึกของลูกค้ามันสูงกว่ามาก มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า Kerry ที่เราเลือกมาตั้งแต่ต้นนะคือแบรนด์ Express ที่ดีที่สุดเราเลือกไม่ผิดมาตั้งแต่ต้น อันนี้อยากจะแชร์จริงๆ ก็คือ Pick Up Man นะคะขออนุญาตเอ่ยนามเลยละกัน เขาชื่อพี่เบียร์ staff ของ M-Dear ทุกคนจะรู้สึกได้ว่าพี่เบียร์ไม่ได้แค่ตั้งใจในการทำงาน แต่พี่เบียร์มีความใส่ใจในการทำงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรงต่อเวลาในการที่เข้ามา pick up พัสดุจากเรา ถ้าวันไหนที่เรามีปัญหาจริงๆ เราก็สามารถปรึกษาปัญหาเนี้ยกับพี่เบียร์ได้ ซึ่งพี่เบียร์เนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเราแก้ปัญหา tracking number ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกค่อนข้างมั่นใจ ลูกค้าสามารถติดตามสถานะของการจัดส่งพัสดุเนี่ยได้ตลอดเวลาเลย ซึ่งค่อนข้าง real time มากจุด drop off สินค้า ด้วยความที่ออฟฟิศของ M-Dear ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยก็คืออโศก สาขา drop off ที่ใกล้ที่สุดของเราก็คือ Kerry Express นั่นคือความสบายในมุมของผู้ประกอบการ ซึ่ง เนี่ยแหละมันก็คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราเลือกใช้ Kerry Express ลองคิดสภาพดูสิครับว่าถ้าสมมติออเดอร์ของเราเพิ่มขึ้นเป็น ห้า เท่าในช่วง Double Digit แต่เราไม่ได้ใช้บริการ Kerry Express มันจะเกิดอะไรขึ้น คือ Kerry อาจจะมีต้นทุนที่สูงกว่า Express เจ้าอื่นๆ แต่แน่นอน Kerry ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เราไม่สามารถส่งต่อไปถึงมือลูกค้าได้ด้วยตัวเอง เหมือน M-Dear ที่ลูกค้าบางคนก็มองว่าผลิตภัณฑ์ M-Dear มีราคาที่สูงกว่าแบรนด์อื่น แต่ในขณะเดียวกันเราก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเช่นเดียวกัน ตอนแรกเลยที่เราเข้ามาเริ่มวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในประเทศไทย แน่นอนกลุ่มที่เราโฟกัสกันช่วงแรกก็น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศไทย แต่ว่าการที่จะเพิ่มยอดขายเราต้องเข้าถึงกลุ่มตลาดที่เป็นคนไทย ก็เลยเป็นที่มาว่าปัจจุบันเราก็มีแผนการตลาดที่เลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าบล็อกเกอร์ที่สามารถถ่ายทอดรายละเอียดของผลิตภัณฑ์เราให้ผู้บริโภคสามารถเข้าใจแล้วก็เข้าถึงได้ง่าย ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านเลยที่เป็นแพทย์ผิวหนัง หรือว่าเป็นคุณหมอหรือแม้แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ทำให้กลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเราขยายกว้างขึ้น มาถึงกลุ่มนักศึกษากลุ่มคนที่มีปัญหาผิวจริงๆ ถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะถูก set brand positioning อยู่ในลักษณะที่เป็น premium skincare บางคนอาจจะมองว่าราคาสูง แต่ถ้ามองในมุมของ product benefit เขาก็จะมองว่าเขาไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์แบบฉาบฉวย แต่เนี้ยมันคือการลงทุนให้กับผิวของเขา เราไม่ได้มุ่งเน้นในการสร้างกำไรเพียงอย่างเดียว แต่เรามุ่งเน้นในการสร้างประสบการณ์ เรามอบความจริงใจทุกครั้งที่เราให้บริการกับลูกค้า ให้ลูกค้าเนี่ยลองปรึกษากับแพทย์ผิวหนังก่อนว่าสิวที่คุณลูกค้าเป็นเป็นสิวประเภทไหน อันเนี้ยมันแสดงออกถึงความจริงใจที่เป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่น